อืม <coughs> แม่ก็โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมแม่คลิปนี้ก็ยังไม่หายหวัดอีกเช่นเคยนะแม่ <laughs> คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Nikke นะครับกับเรื่องที่ด่านหน้าของเรากันต่อนะครับผมกับ ชื่อตอนคือลูกค้าขี้เมานะครับผมแม่ ใครที่ดูแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอายุเกิน20แล้วเนี่ย ชอบดื่มหรือเปล่าเมากันบ้างไหม ผมอายุ22แล้วนะผมไม่เคยดื่มนะครับผมแล้วก็ไม่คิดจะดื่มด้วย ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้นะว่าในเรื่องนี้ใครบ้างเลยจำไม่ได้ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ฉันได้ยินเสียงนี้อ่ะดังมาจากในบาร์ ทำไมไม่ได้ล่ะ คุณรักษาสัญญาไหมคะ ขออีกรอบนะ อะไรกันวะ อืม รูทกับโมรัน นั่งตรงข้ามกันอยู่ที่โต๊ะตัวหนึ่งในบาร์ นี่ทั้งสองคนทำอะไรอยู่น่ะ นี่น้องชายว่าไง เราเดี๋ยวนะอ๋อใช่เล่นไพ่กันอยู่นะอ๋อเล่นไพ่นะ มาเล่นไพ่กันในบาร์เนี่ยนะ ทำไมเลย ผมยังเคยเล่นการ์ดแวนการ์ดในนี่เลยนะ <laughs> ผมยังเคยเล่นการ์ดเกมแวนการ์ดในร้านกาแฟเลยนะผมแหม แหมก็มันก็ทำได้อะมันก็ไม่ผิดอะไรร้านเขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะแต่ก็ ดูด้วยนะครับว่าถ้าลูกค้าเยอะนี่เราควรออกนะผมไม่ใช่ที่เล่นมันผิดที่นะครับผิดที่ผิดทาง นี่โมรันคุณดื่มเยอะไปแล้วนะคะ อืมฉันเลยบอกให้เธอกลับบ้านนอนนะสิแต่เธอไม่ยอมฟังฉัน รู้ว่าถ้าฉันแพ้น่ะก็ให้เลิกไวๆแล้วก็กลับไปซะ ถ้าท้ากันแบบนี้แล้วก็ ท้ากันแบบนั้นเลยนะ ฉันน่ะไม่ยอมถอยหรอก ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมรู้ถึงปล่อยเธอกลับไปนะสิ ฮะว่าไงนะ เอา นั่นแหละเอาเถอะค่ะมาต่อกันเถอะ รูดเลี้ยงไพ่ลงบนโต๊ะผมอยากเลี้ยงไพ่เป็นจังเลย เลี้ยงไพ่ที่เขาแบบทำแบบเหมือนมายากลที่แบบเหมือนไพ่มันติดกันอย่างนั้นนะปื๊ดอย่างนั้นนะอยากทำบ้างจังไม่รู้มันทำได้ง่ายๆหรือเปล่ามันอยากทำบ้าง อืมกฎก็เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ แค่หาไปที่หน้าเหมือนกันก็พอแล้วเล่นไพ่จับคู่นะผมแบบนี้เนี่ย อืม ผมก็ไพ่จับคู่อาจจะอธิบายเลย ฉันให้10ครั้งค่ะ ถ้าคุณหาคู่ได้ครบหมดใน10ครั้งแล้วก็ชนะไป ถ้าไม่ได้แล้วก็ฉันชนะ10ครั้งอาจจะฟังดูเยอะก็จริงนะคะแต่จริงๆแล้วไม่เลย เพราะงั้นเลือก ให้ดีว่าจะหายไปไหนนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมสิ โมรันเริ่มหงายไพ่อย่างมั่นใจ อ้าว เหลือ9ใบนะคะเหลือ9ครั้งนะคะ เดี๋ยวก่อนสิ ฮะ ฉันตังหงิดใจมาสักพักแล้ว เธอไม่ได้เล่นตุกติกอะไรหรอกนะ อ้าวก็ต้องไม่สิคะ อยากดูไหมล่ะ รุ่นไงไพ่ที่วางเรียงกันเอาไว้ ใช้ไพ่แต่ละใบ ไพ่แต่ละใบนั้นล้วนมีอีกใบหนึ่งที่เหมือนกันอยู่แล้วก็จับเป็นคู่ได้ก็คือเขาไม่ได้โกงนะ มันก็ปกตินี่นา แน่นอนสิคะ ฉันไม่ต้องโกงก็ฉันได้อยู่แล้วค่ะ ก็เขาเป็น game master นะแม่ก็ไม่แปลก จะบอกว่าฉันมันกระจอกเหรอ ก็ ตอนที่ปกติอยู่ก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่ตอนเมาน่ะแต่ตอนเมาแออย่างนี้แหละก็ น้อยเนี่ย ต่อกันเลยไหมล่ะคะ โอเคก็ได้ใบนี้เนี่ยใช่แน่ ก็มั่นใจแล้วมันต้องเป็นคู่น่ะ อีกที เอาสิคะเชิญเลย เล่นไม่เลือกนะแบบนี้เนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย ไม่จำเป็นสมควรเลยสักนิด ฉันหาไม่เจอสักคู่ได้ยังไงกัน ถ้าผมพูดอะไรไปแฟนคลับคนจะโกรธผมไหมเนี่ย ก็เธอซื่อนะเธอซื่อเธอ นั่นแหละเอาแค่ซื่อแล้วกันเนาะไม่ไปมากกว่านี้ ฉันกากขนาดนั้นเลยเลยเนี่ยฮะ ไม่คิดอะไรผมลืมอ่านได้ปะโอเคถูกแล้ว จะยอมแพ้หรือเปล่าคะ ไม่มีทางหรอกอีตาหนึ่งโอ้โห อย่างนี้ไม่เช้าไม่กลับหรือเปล่าเนี่ยคู่ต่อมา เออ นี่ไหวหรือเปล่าครับวอลลัน ก็จริงอย่างที่เธอว่าแหละ เมาอย่างนี้ฉันจะไปชนะเธอไม่ได้หรอก ฉันกลับละกว่าจะกลับได้นะ <laughs> วอลลันโซเลออกไปเหมือนกับวิญญาณถูกออกจากร่างไปแล้ว กลับไปซะแล้วนะ นั่นสินะคะ ก่อนหน้านี้เธอออกจากเฮียแท้ๆ รู้สึกผิดที่นี่เลยล่ะค่ะเหมือนทำเธอหงอยเลยแหละ เธอคิดว่าโมรันจะก่อเรื่องถ้าดื่มต่องั้นเหรอ ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อัดมาเทิงทีนึง ถ้าลูกค้าคนอื่นไม่สบายใจแล้วก็ งั้นนี่ก็คือวิธีการจัดการแบบเงียบๆสินะ ผมอยากให้บ้านเราใช้วิธีแบบนี้จังเลยเดี๋ยว เวลาคนเมาเนี่ยแม่งมีเรื่องกันตลอดเลยนะครับผม จัดการแบบเงียบๆไม่ได้นะ พวกเขาเรียกอะไรพวกแนวที่คนที่เกี่ยวข้องมาทำอะไรกันอยู่ ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเราไม่ใช่เกี่ยวเฉพาะเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับรายบุคคลมากกว่านะผม เพราะว่าทางดีที่สุดนะอย่าไปดื่มจะดีกว่านะผมไม่รู้ว่าเอาจริงนะทุกวันนี้เดี๋ยวผมลองถามผมไม่ได้กวนตีนนะ ถามจริงๆเลยทุกวันนี้ที่คนที่เขาดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันเนี่ยมันดื่มแล้วมันได้อะไรลองบอกผมหน่อยแล้วกันนะสำหรับคนที่ดื่มเนี่ย เพราะผมไม่เห็นถึงประโยชน์ของมันเลยนะ ดังที่ต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยผมเข้าใจนะว่าอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยที่เขาดื่มวอดก้ากันเนี่ยเพราะอากาศมันหนาวนะผมแบบ โอ้โหเป็นหิมะตกอ่ะ ดื่มเพื่อให้ร่างกายมันอบอุ่นมันร้อนนะครับผมแม่ นะแต่บ้านเรานี่หน้าร้อนนะครับผม มันมีแต่หน้าร้อนประเทศไทยมันเมืองร้อนอยู่แล้วนะแล้วดื่มเหล้าไปก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่แล้วโอ้ มันก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้นะผมแม่ก็ไม่เข้าใจเลยนะ ใครที่เข้าใจก็ลองบอกผมหน่อยแล้วกันนะ ไม่เอาผมว่ากวนตีนดื่มแล้วเท่อะไรแบบไม่เอานะผม อันนั้นเพื่อนผมเป็นนะดื่มแล้วเท่เนี่ยไม่รู้ดื่มแล้วเท่จะเท่ไปทำไม เป็นที่ฉันใช้จากการคนเมาที่มาบ่อยๆนะคะ คนเราเวลาเมานะก็จะตาปือ สมองก็ช้าไปด้วย ก็เลยแยกหน้าไพ่ที่ซับซ้อนไม่ค่อยออกหรอกค่ะ แล้วมือได้เป็นแบบ แล้วมือได้เป็นมืออาชีพจริงนะสมแล้วที่เป็นเธอนะ ขอบคุณนะคะ สักวันโมรันนะก็คงจะเข้าใจค่ะ อ้าวเฮ้ยกลับมาอีกอะ ไม่ละไม่มีทางฉันไม่ยอมแพ้หรอก มาอีกแล้วเนี่ยกลับมาแล้วเหรอ ฉันคิดอีกแล้วคิดอีกนะ แล้วคิดด้วยว่าจะยอมกลับไปแบบนี้ไม่ได้หรอก ต้องชนะให้ได้อย่างน้อยสักรอบหนึ่งสิ สั่งเมาแล้วเหรอคะ แน่นอนสิ ฉันหัวโขกกำแพงไปตั้งหลายรอบแล้วนะ หายมาเป็นพิงแล้วล่ะ กำแพงพังหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ฉันว่าฉันลากเธอกลับไปกันเองดีกว่ามึงเนี่ย แล้วเอาไงต่อแล้วทีนี้ สำหรับพวกดื้อด้านแบบเธอแล้วก็ฉันมีอีกวิธีค่ะยังไงอะ นี่ซุบซิบเรียนกันอยู่นะฮะ มาเจอกันเลย ก็ได้ค่ะงั้นเชิญทางนี้ มาเริ่มกันเลยค่ะ ดูกันเลย ก่อนอื่นก็ ใบนี้กับใบนี้ อ้าว วงกลมกับสี่เหลี่ยม ก่อนนี้เป็นรูปง่ายๆแบบนี้เหรอ ฉันเอามันดูหน้าตาพิลึกมากกว่านี้ตั้งเยอะเลยนี่นะ เดี๋ยวอีก10 วิค่ะ เดี๋ยวสิตะกี้มันไม่จำกัดเวลานี่นะ กดใหม่ค่ะ8 วิ7 วิ เดี๋ยวดูสิอย่าทำฉันลนได้ไหมนะ มูลันอยากคู่ไพ่ เกมมาอย่างง่ายได้ ซึ่งทำให้เธอดูเหมือนจะมีความสุขเหลือล้นขึ้นมาทันตาเห็น ฮ่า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 เป็นไงล่ะ สนุกจังเลย เอาละกลับดีกว่าไว้เจอกันนะน้องชาย ไปเถอะพี่ ไม่รู้ตัวสักนิด วันรู้เนี่ยตั้งใจให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ก็ชนะไปเหอะจะได้กลับไปจ้ะ เอาเกมง่ายๆจบเลยนะแบบนี้ ก็อย่าลืมคำถามที่ผมฝากถามมาแม่ คนที่พวกคนที่เขาดื่มเหล้าดื่มเบียร์ในดื่มเพื่ออะไรใครรู้ก็ลองบอกผมหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไม่เห็นถึงประโยชน์ของมันเลย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ